สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบหลอดไฟไล่ยุงแบบที่เขาทำมาสำเร็จรูป 330 บาท จากเว็บชื่อดังครับหลอดไฟธรรมดาและเหลืองพ่นหลอดเกียบธรรมดาใช้สีพ่นนี้ก็ไม่เกิน 100 บาท ตัวนี้ 330 บาท แต่ตัวนี้จะเป็นหลอด LED นะครับทำไมต้องใช้หลอดไฟไล่ยุง คนอื่นอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ของผมนี่คือเวลานั่งขี้ครับ ยุงมันบินมากัดดากกัดดากไม่พอมันมากัดตรงไข่ด้วยตบก็ไม่ได้ใช้พยายามเอามือบี้โดนมั่งไม่โดนมั่งแล้วก็บินกลับนี่ตรงนั้นเราก็คันมากขี้ไม่แซ่บอยากจะเลิกขี้ไปเลย นี่จะเป็นหลอด LED ขนาด 10 วัตต์นะครับ หลอดเกียร์ธรรมดาพร้อมสีสเปรย์1กล่องเราจะมาทดสอบว่าประสิทธิภาพไหนจะดีกว่ากัน ตอนนี้จะเอาหลอดไปใส่ก่อนนะครับห้องน้ำว่าการไล่ยุงจะได้ผลสำเร็จหรือเปล่า คือตัวนี้มันจะเป็นหลอดขาวนะครับหลอดขาวธรรมดาแต่เวลาเปิดมาจะเป็นสีเหลือง เพราะว่ายุงไม่ชอบสีเหลืองครับ ตาสู้แสงสีเหลืองมันจะเป็นเขาบอกว่ามาดูกันครับ ฉีด ให้ฉีดออก เพราะว่าโดยภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเอาหลอดนี้พ่นสีเหลือง แล้วเปิดในคอกไก่ ช่วยลดปริมาณยุงและแมลง แต่ถ้าซื้อจากอันนี้ก็เป็น หลอดไฟจากยี่ห้อชื่อดังครับ หลอด LED นี่หลอดตะเกียบต่างคนต่างประหยัด นี่ครับพ่นมาแล้ว สีขาวธรรมดาพ่นสีเหลือง กับหลอด LED ราคา 330 บาทสำหรับไล่ยุงและแมลงกลางคืน พวกแมลงกลางคืนนี่ก็คือตามันจะไม่สามารถสู้กับรังสีฟลิปไม่ได้ครับรังสีอะไรบุ แค่อยากรู้ผลของถูกกับของแพงของที่ว่ายาชาวบ้าน นี่ครับแสงของหลอดไฟไล่ยุงเป็นสีเหลืองๆนี่คือห้องน้ำผม แสงก็สว่างใช้ได้ นี่เปิดตอนกลางวันนะครับแต่กลางวันกลางคืนห้องน้ำนี้ยุงเพียบเดี๋ยวจะมาทดสอบดูเดี๋ยวหลอดนั้นแห้งแล้วก็ เอามาทดสอบตามทีหลังนะครับ จากเปิดไว้สักพักหนึ่งเข้ามาดูผลงาน ตอนนี้ไม่มีเสียงโว้ยโว้ยเลยยุงตอมหัวไม่มีเกาะตามขาไม่ตกใจแสงไฟ ตอนนี้ติดตั้งหลอดตะเกียบพ่นสีแล้วเราดูซิว่ายุงพวกนี้จะกลับมาไหม